สวัสดีครับพี่น้อง กันย่ามเสาครับ น้ำยาป่าตีนไก่ครับผมน้ำยาขนมจีนครับเมนู ครับผม ขนมจีนครับพี่น้องเมนูวันนี้ทำขนมจีนจีน ครับ ครับพี่น้อง เตรียมไก่ครับเตรียมไก่เตรียม เครื่อง เพื่อจะทำน้ำยาป่าขนมจีนตีนไก่ครับพี่น้อง กำลังต้มตีนไก่อยู่พี่น้อง ขั้นตอนครับดูขั้นตอน ต้มตีนไก่อยู่ครับให้มันเปื่อยๆครับ ไปพบกัน ตอนเสิร์ฟครับพี่น้อง ตอนเสิร์ฟครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงกันนะครับเด้อ
ยา
อาหารน้ำยากระปุ่น น้ำยาปลา
มีต้มไก่
น้ำบัดน้ำยาเหือนน่ะเนาะ ครับสวัสดีครับ
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับพี่น้อง
มาก่อนกระปุ่น
น้ำยาป่าตีนไก่ครับพี่น้องหลายอย่างมากมายคือเก่าครับข้าวเที่ยงพี่น้องข้าวเที่ยง ครับ น้ำกระปุ่น กระปุ่นคือขนมจีนน้ำยาตีนไก่แหละพี่น้อง ผักก็คือเก่าพี่น้องยกสวนมาคือเก่า กินนี่แหละครับ
สวนยายสี
กินหลายคน มันแซ่บดีครับพี่น้อง
สวนมีแต่
มีแต่อ้ายน้องเลยนี่คู่แฝดของ เขยอำนาจ Channel ครับนี่คู่แฝดนี่ก็น้อง
ครับ
นี่ก็น้อง
เหมือนเดิมครับ
นี่ทีมงานสร้างน้องมา
มื้อนี้เขาเป็นมื้อที่เท่าไหร่ล่ะ มื้อนี้มันเท่าไหร่ก็มื้อนี้29แล้วจักมื้อก็
7
มาพ้อกันอยู่นี่นี่
เพราะว่าไม่เฮ็ดงานครับรับเหมางาน เฮ็ดบ้าน
แล้ว
เฮ็ดเป็นมื้อนะครับตามเคยครับพ้อกันคือเก่า เหมือนเดิม
ไม่เฮ็ดบ้านครับ
โอ้หลายอย่างหลายแนวกระปุ่นซาวครับ
แค่ตุ่มหุ่มคือเก่านะครับ
ครับมาแล้วพี่น้อง ฟัง เพื่อนบ้านครับแล้วฟังสปป.ลาวหรือ อยู่ต่างประเทศก็มารับชมรับ เบิ่งคลิปการกินเมนูการกินมื้อนี้ก็
เอาละครับลงมือครับนี่
ลงมือครับพี่น้อง
หนึ่งใต้น้ำนะครับแม่นหนึ่งใต้น้ำเพราะว่าบ่มีน้ำมันก็สิแห้งนะ สมัยนี้หนึ่งใต้น้ำไว้
มันรองไม่ต้องข้ามหาแล้วครับนี่
หนึ่งใต้น้ำ ขอบคุณ นี่คือสุภาพเนาะเนี่ยเนาะ นี่ ผมเป็นเคยเหนือ
ลำแต่ๆเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม ครับกินข้าวเที่ยงนะพี่น้องนะกินข้าวเที่ยงนำกันครับผม มีหลายอย่างมากมายขนมจีน ไก่อบไก่ใต้น้ำนะครับต้มปลานิล
แต่น้ำมันบ่มีหมาก
ครับ เครื่องกันพี่น้อง
มันบ่มีไม้ครับไปไกลประเทศนอก
ขนมจีนน้ำยา
น้
ตีนไก่ครับ
โอ้แบบนั้น นี่แกงก่อนนี่แกงเลียง
จับทรายครับ ยังจับทราย
อย่าลืมกดไลค์กดกระลงให้ด้วยครับเด้อ
กดมันจะใกล้น้ำแน่ ตามด้วยกดกระลงปงปง สามารถคลิปนี้ชอบคลิปนี้กดไหนนะครับตะไคร้กับกระโดงเด้อ
<laughs>
เริ่มกดไลค์กดแชร์นะครับ พอกันเรื่อยๆครับทุกมื้อครับ
วันนั้นเมนูตอนเที่ยงพี่น้อง พักเที่ยงมากินข้าว เฮ็ดงานบ่ไกลเฮ็ดงานใกล้บ้าน
บ้านแค่
งานใกล้บ้าน เขาไปนำครับพี่น้องขอน่วงผมงอนไป โอ้เงินน้ำไม่กวดมัน <laughs> เนี่ย แม่เนาะเออ
โอ้ยด้านไหนล่ะบ่แม่นดอกยาในป่าปูน
นั่นน่ะนะ
ประมาณเขาย่อ
จับใจ ที่อยากวันพัก
จับใจจับหยุนบ่ มันจับ
จับใจก็จับหยุนนะ
หยุนไปหยุนมา
<laughs> เจ้าว่า
บอกแล้ว
เอออย่าหัว อย่า
โอ้ยตาย
อย่าเว้าอย่าเว้าจุหัว
อย่าบอกนี่
เก่าเดี๋ยวจังเว้า
ผู้กวนอ่อนใช่ป่ะ
ผู้เส้นตื้น ผู้เส้นตื้นใช่ป่ะ
กูเส้นตื้น
เว้าอย่าเว้า
เรากินเบื่อกันนะ
เป็นยังมือถือเนาะ
ดันท้องเนาะ ดันท้องออกไหนลมดันออก ตัวบ่ได้ตัวเพิ่งลง โอ้ยดัน กัดท้องเข้าไป
ตายได้คนนี้เขาเนาะ
เอาไหม เอา
กินแล้วมึง
เอาไปอ้าย
เขา
สาดได้เนาะ บ่ สาดเนาะ
ตายก็ตาย
เขาเนอะเขาเนอะอันลำคอเอ้ย
ดีขึ้นคือเก่าเนี่ยมันแน่น
กินกับปุ่นเด้อพี่น้อง
น้ำยาตีนไก่ พวกแม่บ้านที่เก่าน่ะ ปุ๊บปึ้มปุ๊บปึ้มนึกไก่ใจงามขึ้น เขาเบิ่งกับ
ด้วยผักบัวบก
เขาเบิ่งกับ 2,000
คือไก่บ้านไม่ยากไป
เอาตีน
อยู่ไสกับทั่ว เกิดขึ้นในเบิดจุหม่องในทั่ว ก็ ต้องงอก อยู่หม่องใดก็งอกทั่วกันเบิด
ผักชีลาว
เอาเลย เอา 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 เอาขึ้นไป
นี่ผักหนอกนี่สรรพคุณดี แก้ช้ำในเด้อพี่น้อง ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้อย่าลืมผักหนอกเด้อ แก้ช้ำใน
แล้วองค์หากินผักหนอก เฮาก็ใบบัวบก เอ้า
ใบบัวบก
คนไทยเอิ้นใบบัวบก อีสานเอิ้นผักหนอก
คนกลางเอิ้นใบบัวบก
ไทยเรียกใบบัวบก
มันอยู่ตรงโคกได้ อยู่ตรงไหนน่ะ ไหนน่ะเนี่ย
พี่น้องบ้านไหนน้ำท่วมครับ เอาไปใช้ได้ดีเลยครับนี่ ใบบัวบก <laughs> ใบน้ำล้น ถือไปปั๊บนี่ ก็ถามมาหยังนี่ ใบบัวบก <laughs> เอาลงหัวม่วนนะพี่น้อง
เปื่อย ขึ้นบ่ค่อยเปื่อยนะ
จับบ่ เอาบ่ บ่ต้องกิน
คุณสาวนะ
หอม
ติด กินสิบ่เบิด
โอ้ยกินเบิดได้ปืนนึงเบิด
อืม หลาย
ไอ้น้องเบิดได้ ไอ้พี่ไอ้น้องกินเบิดได้ มา กิน ออกไม่กันเลย คนกินแหลก
ผักหลายๆ ผักใส่เนาะ
คือห่อดี จักสั่นสอง
กินไก่อ่ะเฮ้ยกินไก่อ่ะ
นี่เด้ ขอบคุณสาวนะ ภาษากลางกับคุณ20 สาวอีหลี
มีที่มาที่ไป นะ เขาจะเอิ้นกับปุ่นมีที่มาที่ไปไงอ่ะ เห็นบ่ เบิ่งกินเอากัน จักหน่อย ปุ่นซาวแล้วพี่น้อง
บ่ได้นอน
เหนื่อย
ยากกับของดอง
ของดอง
หากินของดอง
เอาอย่างนี้
ห้ามกินของดอง
เอาทุเรียนเนอะทุเรียน หมดทุเรียนเนอะ
บ่เทงอยากแม่พาบ่เป็นเหรอ
แต่ละมัน
เอ้า กัน เอามีดอยู่บ่เนี่ยหรือแงะเอา ฮะ
เหม็นมั้ง เนี่ยอะไร
แค่หลุดนะ
ได้บ่
ดึงจวด
ได้บ่เรื่องนี้
ดึง
ได้อยู่ทุเรียนครับพี่น้องทุเรียน
ได้บ่
ดึง
ที่เสียงเครื่องแงะ
เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่อดมัน
เบิ่งซิมึงหมอนทองหรือหมอน
นี่
หมอนขา
จะนี่จอ
หมอนขา
สุดยอดพี่น้องโอ้
หมอนทอง ซื้อมาหน่อยพอเนาะ หอมแห้งกินกับข้าวเหนียว
ทุเรียนพี่น้องทุเรียนเด้อ
มีแต่บ่กิน
บ่แซ่บของแซ่บ
ว้าว
โอ้
โอ้ทุเรียน
ออกมาแน่นอนเดี๋ยว นะเปลี่ยนเอามาเบิดเปลี่ยน
<laughs> เอานี่มา
แม่นเอามาเบิดเปลือก
มันเบิกกันเนี่ย
บ่จักบ่เบิดเปลือก กินเบิดเปลือก
ทุเรียน
โอ๊ตเนาะ
<coughs>
โอ้ยมันเด็ก
ขอขออภัยด้วยพี่น้อง
ต้องพอมันขายถือ เรียนเอา
ลูกละ200อ่ะ บ่เน่าแต่ว่า
บ่เน่าเด็ก
ทุกอย่าง
ตรงแข็ง
เตี้ย
200
ใช่โอ๊ต แค่นั้น กินมาบุแล้วเลยแหละแม่
มา นะ ครับ แซ่บเนาะเอ้ยทุเรียนนำกันนะครับผม
ฟังได้รู้เรื่อง
หอม หอมแบบ
เอามุ่นเป็นด้วยแสบ มีปัญญา
ไอ้หมูเฒ่าบ้านนอกเพิ่นเนาะ ลูกสาวมันซื้อทุเรียนไปให้เนาะ แล้วว่ามันมีแล้วต้มซุป <laughs> ลูกสาวว่าเป็นทุเรียนใช่ไหมแม่โอ้ยก็ต้มซุปเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า ว่าเป็นหมูหมี่เนี่ย น้ำมือกันเนาะ
ปะ
อะไร ครับ ทุเรียน แก้เผ็ด
บ่แซ่บดอกมันเละ
บ่ดี บ่ดีกิน
ไม่ได้ดีเนาะ
เอาดีกิน เอาครับ เอาให้ปลาหมึก ครับ
เอา
หอมหวานดีเนาะ กระเทียม หอมเนาะ แซ่บ ครับพี่น้อง ก็ขอจบคลิปการกินเพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง
กดกระโหลงเด้อ
ช่องเขยอำนาจ Channel ครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปผมก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ ร่ำรวยทุกคนเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
ครับ